สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระศุกร์ย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็เล็งกับดาวอังคารด้วยเป็นดาวคู่มิตรนะคะ แล้วก็ตำแหน่งดีมากๆด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นตำแหน่งเทวีโชค เทวีโชคก็คือเหมือนได้รับอะไรดีๆ อยู่เฉยๆก็ได้อะไรดีๆเข้ามาเป็นโชคโอกาสหรือการเงินการทองก็ได้เทวีโชคก็เหมือนโชคของราชาโชคของ ราชินีอะไรประมาณนั้น มีเกณฑ์จะได้อะไรดีๆ ทรัพย์ก้อนใหญ่มรดกเงินทองแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่จะตีความว่าอย่างไรในช่วงที่ดาวพระศุกร์เป็นเทวีโชคตำแหน่งที่ดีมากๆนะคะ ค่ะ อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะคะว่าการทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีธนูในการเลือกไพ่10ใบขอให้คำทำนายออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ว้าว Empress ไพ่ของความอยู่ดีมีสุขกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยเทวีโชคขึ้นมา การันตีให้คุณเลยนะคะว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะเกิดสิ่งดีๆกับคุณการได้รับอะไรง่ายๆเป็นโชควาสนาก็ได้ที่จะส่งผลเป็นบุญที่มันส่งผลให้คุณก็ได้เทวีโชคก็คือการได้รับอะไรง่ายๆจากโชคลาภโอกาสเงินทองแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ Empress คือความสบายความสุขความสบายใจความสบายกายกินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญแบบนั้นก็เป็นไปได้ด้วย ดวงคุณหญิงคุณนายมากๆเลยนะคะเทวีโชค ไพ่ใบที่2 The Chariot โอ้ก่อนหน้านี้กว่าจะได้อะไรมาก็เนาะ ทำทุกอย่างเหมือนกัน Chariot คือการต่อสู้ทำทุกอย่างต่อสู้ทุกอย่างทุกรูปแบบเอาชนะอุปสรรคต่างๆแต่ต่อไปนี้เหมือนเป็นช่วงจังหวะนี้ที่จะได้รับอะไรแบบสบายใจได้รับสิ่งดีๆการต่อสู้ต่างๆของคุณเหมือนมันง่ายขึ้นไม่ลำบากเหมือน ที่ผ่านมาก็ได้นะคะ Ten of Pentacles ว้าวความสุขในเรื่องของการเงินก็เข้ามาส่งเสริมมากๆเลยนะคะผลบุญส่งเสริมในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองดีมากๆ10เหรียญขึ้นมาไพ่ของเศรษฐีมีเงินบางคนก็อาจจะหมายถึงการได้มรดกการได้เงินแบบล็อตใหญ่ๆการเงินมั่งคั่ง จะ ดาวพระศุกร์จะย้ายตั้งแต่วันที่5ธันวาคมถึงวันที่30ธันวาคมนะคะจะอยู่ตรงนี้ไปเกือบเกือบเดือนเลยแต่ว่าจะส่งผลดีมากๆในเดือนธันวาคมนะคะ จบแล้วเนาะ Seven of Swords อะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นอะไรที่มันดูมีปัญหาก่อนหน้านี้น่าจะ ได้เกิดอะไรดีๆในปัจจุบัน ถ้าคุณเคยทำอะไรที่ผิดพลาดไป คุณจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาแทนที่จากความเสียหายหรือจากความสูญเสียหรือจากการที่ โดนปิดกั้นหรือโดนซ่อน ความสำเร็จมาก่อนหน้านี้ คุณจะได้รับข่าวดี หรือความ จริงใจจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านาย เหมือนคุณไม่ต้องแบบกังวลใจแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือการได้รับ โอกาสของการได้เงินได้ทอง โอกาสของความสำเร็จกำลังเข้ามา สามดาบ โอ้ ก่อนหน้านี้ก็เจออะไรมาเยอะเนาะ Nine of Swords อารมณ์รุนแรง อารมณ์ร้อน การตัดสินใจที่ผิดพลาด Ten of Wands โอ้ การงานดีมากๆ การงานถึงจะเหนื่อย แต่ว่ามันมีความสบายใจเหนื่อยเราได้เงินได้ทอง The Hangman ก็ขึ้นมา เหมือนคุณจะได้ผูกติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจจะเป็นหนี้เป็นสินกับเกี่ยวกับบ้านอสังหาริมทรัพย์แบบนั้นก็ได้นะคะ Queen of Cup การได้อะไรดีๆ การถูกส่งเสริม การถูกอุปถัมภ์ไพ่ของการถูกอุปถัมภ์นะคะ Queen of Cup คือการได้รับการอุปถัมภ์ได้รับ ความปรารถนาดี การได้อบอุ้ม การได้อุ้มชู เหมือนมันเป็นช่วงอะไรที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนจากการที่คุณสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากไพ่ที่ขึ้นมาคุณเคยอาจจะสูญเสียความรักที่ไม่ดี สูญเสียความไว้ใจ เหมือนคุณเก็บทุกๆอย่างไว้ในใจ อะไรที่มันไม่ดีพยายามที่จะแสดงออกในด้านดี คุณอาจจะเจอความไม่ถูกใจความ toxic ต่างๆ แต่คุณพยายามที่จะเก็บซ่อนความรู้สึกไว้ไม่ให้ใครเห็น ไม่ให้ เขาจับได้ว่าคุณมีความทุกข์อยู่ในใจ อาจจะซ่อนความรู้สึกหรือบางคนอาจจะอยู่ใน moment ของการแบบ อยู่สันโดษไม่ชอบเข้าสังคมหรือ ความที่คุณอาจจะแบบ เจ็บใจหรือเจ็บปวดกับคนรอบข้างหรือคำพูดคำดูถูกคำ ต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจและรู้สึกว่า คุณอยากอยู่เงียบๆอยู่ใน moment ของความสุขของตัวเอง ไม่อยากเอาความสุขของตัวเองไปแลกกับความทุกข์ของใคร เพราะว่าคุณเจอ กับความ การถูกนอกใจ การถูกหลอกถูกโกง การถูกเอารัดเอาเปรียบสามดาบคือการเจ็บปวดจากภายในใจ เหมือนคุณกำลังจะปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองออกไป ตอนนี้คุณพยายามที่จะมองโลกในมุมมองใหม่ หรือมองการใช้ชีวิตใหม่ การปกป้องตัวเอง การพยายามที่จะให้โอกาสกับตัวเอง เพื่อได้เจอกับความสุขความสมหวัง การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินที่มั่งคั่ง อาจจะพยายามต่อสู้ หรือถ้าคุณก่อนหน้านี้ได้ต่อสู้มาแล้ว พยายามทุกๆวิถีทาง หลังชนฝากับปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องแก้ไข คุณอาจจะอยู่ในภาวะของการแบบ ไม่ได้เปิดเผยกับความทุกข์ที่คุณเคยเจอมา คุณพยายามเก็บซ่อนแล้วก็แสดงออกในด้านดี แสดงออกกับความจริงใจต่อคนอื่น การมีน้ำใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือพยายามที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาของคนอื่น แต่ตอนนี้คุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้ว คุณ มองกับความสุขของตัวเอง ไม่สนว่าใครจะทำอะไรกับคุณ หรือจะว่าร้ายจะนินทาจะ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณ ไปต่อไม่ได้ หรือทำร้ายคุณมากๆ ตอนนี้คุณเป็น Empress มองโลกในมุมมองใหม่เป็น Hangman พยายามมองโลกในมุมกลับ หรือหาวิธีที่จะอยู่กับสังคมแบบนี้ให้ได้ เป็นตัวของตัวเองที่สุด แล้วก็ ปกป้องตัวเอง จากความรู้สึกของผู้อื่น ไม่อยู่กับความกดดัน ไม่อยู่กับการที่จะต้องตามใจใคร ตอนนี้คุณตามใจตัวเองสุดๆ แล้วก็นำมาซึ่งการอาจจะ ไม่ถูกใจบางคน ไม่ถูกใจคนรอบข้าง หรือ ไม่ถูกใจ คนในครอบครัวก็ได้ อาจจะแบบเคยที่จะควบคุมคุณได้ แต่ตอนนี้เขาควบคุมคุณไม่ได้ เพราะคุณแบบ ต่อต้าน หรือไม่ก็ลุกขึ้นมาเพื่อปฏิวัติกับ สถานภาพของตัวเอง เพื่อความสุขของตัวเอง ไม่แบกรับ ความทุกข์ของผู้อื่นเข้ามา ในจิตใจ ตอนนี้คุณดูมีความสุขมากๆ มองโลกในมุมมองใหม่ ใช้ชีวิตแบบสบาย อยากทำอะไรก็ได้ทำ ไม่เครียด ไม่ หวัง สิ่งใดๆกับใคร ไม่เอาความหวังตัวเองไปผูกติดกับใครด้วย ตอนนี้คุณอยู่แบบบางท่านก็อาจจะทำอะไรแบบ ไม่เหมือนคนอื่น แต่มีความสุขมากๆ อาจจะมีคนที่แบบงงมากๆ วุ่นวายใจ ทำไมคุณเป็นแบบนั้น ว้าวุ่นใจ จะทำยังไงดี แล้วใครจะมาช่วยฉัน แล้วใครจะมาจ่ายรายจ่ายที่เคยจ่ายอยู่อะไรแบบนั้น คุณดูมีความสุขมากขึ้นเนาะ แล้วก็ได้เก็บเงินเก็บทอง อาจจะไม่ได้จุนเจือใครที่เคยทำ อาจจะไม่ได้ ช่วยเหลือใครเหมือนที่เคย ตอนนี้คุณอยู่ในโหมดของความสุข ปนเปื้อตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับ ทำให้จิตใจของคุณมีความสุขจากความที่ คุณอาจจะมีความทุกข์มาก่อนหน้านี้ น่าชื่นอกตมมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ที่มีความสุขมากๆ บางท่านก็ เป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนเนาะ ความสุขแบบนี้ ความสบายใจแบบนี้ ถึงบางครั้งก็จะดูว้าวุ่นใจบ้าง แต่คุณก็ปล่อย เหมือนกับว่าถ้ามีอะไรมากระทบ มีปัญหามากระทบ คุณก็จะปล่อยวางได้เร็ว และพยายามอยู่กับ ปัจจุบัน อยู่กับตัวเอง อยู่กับความสุข มองถึงอนาคตว่าคุณจะทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขในบั้นปลาย มีเงินมีทอง มี ชีวิตเป็นของตัวเองโดยที่ไม่ต้องไป ถูกใครบังคับหรืออยู่ใต้อานัตใคร เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรในช่วงที่ ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนการเงินแล้วก็เล็งไปที่ดาวพระอังคารที่อยู่ในภพเรือนมรณะเป็นดาวคู่มิตรนะคะส่งเสริมกันในด้านใด โอ้การงานดีมากๆค่ะมีโอกาสที่ถ้าคุณ มองหาโอกาสใหม่ๆกับการทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มทำบางท่านก็รอการเรียกตัวมีโอกาสถูกเรียกตัวนะคะในเรื่องของการงานบางท่านก็ถ้าเหมือนกับทำอะไรไม่เคยจะโดดเด่นไม่เคยจะเป็นที่ รู้จักกับคนหมู่มากหรือในองค์กรหรือในสังคมที่คุณอยู่ งานของคุณดูไม่โดดเด่นเลยงานถูกซ่อนงานถูกดิสเครดิตหรืองานของคุณไม่เดินดูมันนิ่งดูมันเงียบคุณจริงๆคุณเป็นคนที่พยายามเต็มที่นะในเรื่องของงานอ่ะบางท่านก็เอางานกลับมาทำที่บ้านทำดึกๆดื่นๆเต็มที่กับงานมากๆแต่ อาจจะ ความเต็มที่ของคุณ กับการแบบว่าไม่มีคนชอบคุณอาจจะหมายถึง การกลั่นแกล้ง ไม่แสดงเห็นถึงผลงานในด้านดีไม่ชื่นไม่ชมหรือ เหมือนกับก็คุณทำดีที่สุดอะแต่เขาก็ไม่ชอบอะไม่ชอบก็คือ ไม่ส่งเสริมอะ ไม่ส่งเสริมไม่ผลักดัน เหมือนคุณรู้สึกว่ามันจะเป็น เวลาของคุณแล้วคุณจะต้องกระโจนออกมาจากจุดๆนี้ให้ได้คุณหลังชนฝากับสิ่งที่มันเจออยู่อาจจะแบบ งานไม่เดินไม่พอเงินก็ไม่เข้าอีก เจอแต่การถูกหลอกถูกโกงก็มีในบางคนอาจจะ หรือไม่ก็บางคนอาจจะถูกหลอกใช้แบบนั้นก็เป็นไปได้ เหมือนถูกแทงข้างหลังโดน ขโมยผลงานก็ได้ในบางคนเนาะ ดูคุณแบบไม่ไหว บางท่านก็อาจจะมองหาโอกาสใหม่ๆกับงานใหม่ๆการได้สร้าง passion เป็นของตัวเองบางท่านก็อาจจะหมายถึงการออกมาเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ คุณดูอดทนเต็มที่กับมันแล้วเนาะแต่งานของคุณจากหน้าไพ่ที่ ขึ้นมาในเรื่องของการขยายความมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆกับการถูกหยิบยื่นโอกาสก็ได้ในบางท่านการหยิบยื่นโอกาสการได้เป็นตัวของตัวเองเป็นเจ้าของกิจการหรือบางท่านอาจจะมองถึงการขยับขยายการงานเติบโตคุณมีพลังมีความเข้มแข็งเกิดขึ้น ถึงมันจะเป็นแค่เด็กถือไม้เท้าหรือหนึ่งไม้เท้าโอกาสดีที่เข้ามาแต่คุณก็พยายามทำอย่างเต็มที่มองหาหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ให้มันเกิดผลลัพธ์ในด้านของการเติบโต บางท่านก็อาจจะหมายถึงการดีลงานกับต่างชาติการทำงานกับ องค์กรใหญ่ๆหรือเป็นการ เดินทางติดต่อประสานงานถึงจะมีความวุ่นวายถึงมันจะมีคู่แข่งเยอะแต่คุณก็สามารถที่จะเอาชนะกับ คนหมู่มากหรือองค์กรใหญ่ๆได้ ด้วยความที่คุณเป็นคนจริงใจหรือไม่ก็บางท่านอาจจะได้รับคู่มิตรดี อาจจะเป็นช่วงที่ได้จังหวะดีกับการได้รับการ support จากลูกค้าหรือเหมือนดวงของคุณเปิดอะค่ะ ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาถูกหยิบยื่นให้คุณได้ลองได้ทำ แล้วคุณก็สามารถทำมันออกมาได้ดี ส่งผลดีให้คุณได้เติบโตนะคะในเรื่องของการงานบางท่านถ้าอาจจะหมายถึงไม่ได้ย้ายงานไม่ได้ออกจากงานก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้คู่มิตรดีในการส่งเสริม อาจจะได้ ถูก ผลักดัน บางท่านอาจถูกผลักดันถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์จะได้ ศักยภาพของตัวเองสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ดีมากๆแล้วก็เป็นจังหวะถ้าก่อนหน้านี้มันถูกปิดกั้นหรือ โดนขโมยผลงานหรือต่างๆนานาตอนนี้ความจริงปรากฏสิ่งที่คุณจะได้ก็คือการได้รับสิ่งดีๆ กับการถูกเปิดโอกาสให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงานอีกครั้งหนึ่งมีเกณฑ์ที่คุณจะ ต้องเอาชนะอยู่ดี ถึงมันจะมีความวุ่นวายถึงคุณจะต้อง เหมือนกับต้องแก้ปัญหาหรือต้องเอาชนะกับคู่ต่อสู้ แต่คุณจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะ Chariot ความมั่นใจความทะเยอทะยานหรือคุณอยากจะ แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ให้ได้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะโดดเด่น10เหรียญขึ้นมาการได้เงินได้ทองการมีโชคโอกาสเข้ามาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะในเรื่องของการงานถึงมันจะมีความวุ่นวายแต่งานจะหนักมากๆด้วยนะ ประสบความสำเร็จได้โอกาสดีแล้วก็งานเยอะขึ้นคุณอาจจะแบกภาระมากขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของข้อครหานินทาหรือต่างๆนานาเป็นเด็กเส้นบ้างเป็น อะไรแบบนี้ก็จะมีเข้ามาให้คุณได้ยินเหมือนกัน ค่ะ แต่ยังไงงานก็เดินหน้าได้ดีแล้วก็เป็นเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยอาจจะติดต่อกับต่างประเทศหรืออาจจะต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองก้อนโตหรือบางท่านก็อาจจะ ไปทำงานต่างประเทศไปเลย หรือบางท่านก็อาจจะเป็นงานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ต่างชาติต่างภาษาเป็นเจ้านายต่างชาติแบบนั้นก็ได้ มีเกณฑ์จะได้ งานที่หนักขึ้นแต่ก็นำมาซึ่งรายได้ที่เยอะขึ้น อาจจะเป็นงานระยะยาวเป็นการ ทำสัญญา ที่มันเป็นระยะยาว หรือบางท่านอาจจะปูรากฐาน ความมั่นคงตั้งแต่ตอนนี้ ยาวไปจนถึง หลายๆปีก็ได้ มันเป็นสัญญาระยะยาว มีเกณฑ์ที่จะได้ทำ แล้วก็จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันด้วย สิ่งที่ไม่คาดฝันนั้นจะเข้ามาให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะ คุณจะต้องได้จัดการปัญหา งานก็ยังมีความวุ่นวายอยู่ แต่ว่าการเงินดีมากๆ มีความมั่นคงแน่นอนในหน้าที่การงานนะคะ การเงิน มีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินกับการเดินทาง บางท่านก็เป็นโชคดี เทวีโชคมาแล้ว การเงินของคุณดูฟื้นตัวนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เคยเป็นหนี้เป็นสินหรือเป็นในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง ถูกดิสเครดิต หรือ มีคนยืมแล้วไม่คืน ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินเก่าๆคืนนะคะ ในช่วงเวลานี้ อาจจะได้มาง่ายๆ อาจจะด้วยบุญของคุณได้ส่งผลกรรมของคุณไม่ใช่ บุญของคุณส่งผลให้ได้เงิน แต่ว่ากรรมที่คนเอาของคุณไป มันไปส่งผลให้เขาต้องรีบคืนเงินให้คุณก็ได้ บุญทำกรรมแต่ง จบแล้ว อะไรที่มันเคยเป็นปัญหา10ดาบขึ้นมา คุณจะถูกเยียวยาจากจักรวาล หรือบางท่านอาจจะหมายถึงการได้เสียเงินเสียทองกับการ รักษาตัวเอง แต่มีเกณฑ์จะหายดีด้วย เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เทวีโชค ชีวิตคุณจะสบายมากขึ้นในช่วงเวลานี้ ถึงจะมีเกณฑ์การต้องเสียเงินเสียทองบ้าง กับการเดินทาง กับการช่วยเหลือคน หรือกับการที่จะต้องรักษาร่างกาย เพราะคุณทำงานเยอะอย่างที่บอก แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะหายดีนะคะ เดอะสตาร์ขึ้นมา คุณจะหายดี คุณจะได้รับการรักษาที่ดี หรือไม่ก็เจอโรงพยาบาลที่ ได้ เหมือนกับรู้สึกดี โรงพยาบาลนี้เขารักษาคนดีอะไรแบบนั้นก็ได้ Hermit ขึ้นมา คุณเจอหมอดี หมอที่จะช่วยทำให้ร่างกายของคุณฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ร่างกายดีขึ้นมากๆ บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภเงินทองเข้ามา มีโอกาสที่การเงินของคุณจะได้เติบโตนะคะ มีเกณฑ์ถ้าบางคนบางท่านอาจจะหมายถึงการวางแผนการลงทุนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนขยายกิจการ ของคุณ มีเกณฑ์ที่จะได้มรดกด้วยนะในบางท่าน หรือบางท่านอาจจะซื้อบ้าน ซื้อรถแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าแฮงแมนขึ้นมาการเป็นหนี้ระยะยาวแบบนั้นก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน การเงินของคุณจะฟื้นตัวนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเคยสูญเสียการเงินไป สูญเสียเงินก้อนไป มีเกณฑ์ที่จะได้เงินกลับคืนมา บางท่านก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับในโลกของเรื่องของโลกออนไลน์ ได้เงินได้ทองก้อนโตเข้ามา เป็นช่วงที่คุณจะได้หยิบจับเงินก้อนในเวลานี้ บางท่านก็อาจจะหมายถึงมรดกก็ได้ ที่จะได้รับค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับ เรื่องของสุขภาพของคุณ สุขภาพของคุณจากหน้าไพ่นะคะ มีเกณฑ์ที่บางท่านอาจจะหมายถึงการเป็น โรค ช่องท้อง ปวดท้อง ปวดหัว มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รักษาตัวก็ได้นะคะ ในบางท่าน บางท่านอาจจะเป็นโรคที่รักษาตรวจไม่เจอ เหมือนกับตรวจไม่เจอ แต่ว่า ก็จะหายได้ อาจจะ ได้รับหมอดียาดีก็ได้ มีเกณฑ์ที่ร่างกายของคุณจะดีขึ้น หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึงการกินเยอะช่วงนี้อาจจะ เครียดกินเยอะ ทำให้ร่างกายอ้วน <laughs> แบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนคุณเป็นโรคเครียดเนาะ เป็นโรคแพนิค วิตกกังวลเครียด แต่มีเกณฑ์ที่สุขภาพจะดีขึ้นค่ะ 1ถ้วยขึ้นมา ระวังในเรื่องของการกินของคุณนะคะ กินเยอะอาจจะทำให้อ้วนได้ Empress อะค่ะ บางท่านก็กินดึกๆดื่นๆ กินก่อนนอนเนาะ ระวังในเรื่องของการกินของคุณนะคะ จะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นไปได้ หรือโรคอ้วนก็ได้ ค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เรามาดูกันต่อ กับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงที่ดาว พระศุกร์อยู่ในภพเรือนการเงิน แล้วก็เล็งไปที่ดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ด้วยจะเกิดอะไรกับคุณอีกคะ พระแม่คงคาธาตุน้ำชำระล้างความชุ่มฉ่ำปัดเป่าพัดพา ชีวิตเหมือนชีวิตของคุณกำลังถูกปัดเป่าจากเคราะห์ร้ายหรือจาก อะไรที่มันเป็นความทุกข์ตอนนี้ความสุขกำลังเข้ามาชีวิตของคุณจะ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายน้ำเหมือนถูกชำระล้างปัดเป่าจากสิ่งที่ไม่ดีดวงชะตากำลังจะถูกปัดเป่าให้ดีขึ้นท้าวเวสสุวรรณมา การให้ทานโชคลาภทรัพย์สมบัติปกป้องคุ้มกันทิศเหนือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภได้โอกาสของการได้เงินทองเข้ามานะคะบางท่านเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวของการเงินการทองอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่เงินของคุณจะเพิ่มพูนและเข้ามาอยู่ในภพเรือนกดุมภะด้วยเนาะการเงินเพิ่มพูนมากๆการเงินมีโชคลาภเข้ามาด้วยในบางท่านมีโอกาสจะได้เงินได้ทองชีวิตจะมีความมั่งคั่งมากขึ้นนะคะถ้าก่อนหน้านี้เจอกับความสะดุดติดขัดเจอกับภาระของการเป็นหนี้เป็นสินหรือได้เงินมาเยอะแต่ก็จ่ายเยอะตอนนี้คุณจะได้เริ่มเก็บเงินเก็บทองหรือมีโอกาสได้เงินมาก้อนหนึ่งมาอาจจะได้จ่ายน้อยลงแล้วก็ได้เก็บเงินมากขึ้นอาจจะมี ภาระที่เหมือนตัดค่าใช้จ่ายหรือตัดภาระออกไปได้การเงินการทองนี้มากๆโอ้พระอุปคุตมา ลาภผลขจัดปัดเป่าภัยอันตรายชุ่มชื่นไม่ขัดสน ชีวิตของคุณจะมีการได้เฉลิมฉลองแน่นอนเพราะว่าชุ่มชื่นขึ้นมาถึง2ใบ พระอุปคุตก็คือ พระผู้ที่ ถ้าใครบูชาจะดีมากๆด้วยนะคะท้าวเวสสุวรรณก็เหมือนกัน องค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะค่ะ ขอเงินขอทองจากท่านได้ แล้วก็ขอ ในเรื่องของการคุ้มภัยได้เหมือนกัน พระอุปคุตให้ทั้งโชคลาภ การกินดีอยู่ดี อิ่มหนำสำราญ กินไม่หมดใช้ไม่หมด การเงินก็จะมีมาไม่ขาดมือค่ะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้ความร่ำรวย ได้โชคลาภเข้ามา พระยมมา การตัดสินโทษ การลงทัณฑ์ อำนาจตัดสิน บางท่านก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นโชคเป็นโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณก็ได้ในช่วงนี้ เพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นเทวีโชคอยู่ในภพเรือนดุมพระด้วย ภพเรือนของการเงิน การเงินแข็งแรงมากๆ อะไรที่สะดุดติดขัดในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกมีเกณฑ์ที่จะ ถูกกระจัดปัดเป่า สายเส้นทางของการเงินของคุณจะถูกเหมือนกับขจัดปัดเป่าจากอะไรที่มันติดติดขัดขัด คุณจะได้รับเงินที่ เป็นเงินก้อนโตก็ได้ เป็นมรดกก็ได้ เป็น โอกาสก็ได้ที่จะเข้ามาให้คุณได้เงินได้ทอง บางท่านก็อาจจะมองหาโอกาสของการทำรายได้ใหม่ๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้โอกาสนั้น ได้เงินได้ทองที่ไม่เคยได้ก้อนใหญ่ๆมาก่อนก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรได้อะ บางท่านก็เหมือนกับมนตาเนาะ ช่วงนี้อาจจะใช้วาจาเยอะ พระจันทร์ความนุ่มนวลอ่อนโยนอารมณ์ดีจินตนาการแรงดึงดูด คุณจะมีแรงดึงดูดในเรื่องของการเงินการทอง การพูดการดีลงานของคุณในช่วงนี้มีมนตาเหมือนถูกเป่าคาถาเนาะ การเงินการทองคุณจะฟื้นตัวกับการพูดการดีลงานการเจรจาดูมันไหลลื่น ดูมัน ติดต่อประสานงานอะไรก็ดูมีความมั่นคง มีเกณฑ์การได้รายได้ มีเกณฑ์การได้เงินทอง มงคลสมรสบางท่านก็อาจจะหมายถึงการมีคู่ก็ได้ จะมีคู่ที่ดี หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึงได้คู่มิตรดี การได้ถูกอุปถัมภ์ค้ำชูกันได้คู่มิตรดี เข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุนในเรื่องของ กิจการ การค้าการขายดูมันประสบความสำเร็จ บางท่านก็อาจจะเป็นคู่มิตรส่งเสริม มีเกณฑ์ได้อะไรดีๆ ได้เงินได้ทองได้โชคได้โอกาสแบบนั้นก็ได้นะคะ จะมีเข้ามา แต่ที่เด่นๆก็คือการเงินของคุณจะเข้ามาเยอะมากๆ ความเฮงความปังในเรื่องของการเงินดีมากๆนะคะ โอกาสของการได้รายได้ที่ ทำให้คุณ บางท่านก็เป็นเศรษฐีมีเงินเนาะ การเงินการทองเข้ามาดีมากๆ แล้วก็จะร่ำรวย จะมีเงินทอง จะมีทรัพย์สมบัติในช่วงนี้ บางท่านถ้าไม่เคยหยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็มีโอกาสจะได้หยิบจับในช่วงนี้ บางท่านก็อาจจะทำงานมานานแล้ว ไม่เคยได้เก็บเงินเก็บทอง ก็ช่วงนี้จะได้เก็บเงินเก็บทอง มันจะเป็นโชคโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณ เทวีโชคค่ะ จะได้เงินง่ายๆ ความราบรื่นจะเข้ามาสู่ชีวิตในเรื่องของการเงินของคุณนะคะค่ะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การได้มีงานมงคลเกิดขึ้น บางท่านก็ตกลงปรงใจได้คู่ครองคนรัก ที่จะนำมาซึ่งความสัมพันธ์การถูกขอแต่งงานการมงคลสมรส การ บางท่านก็อาจจะหมายถึงการมีพันธสัญญา กับในเรื่องของธุรกิจก็ได้ เป็นเกณฑ์ดีที่จะนำมาซึ่งรายได้ที่เยอะขึ้น การเงินมั่งคั่ง การ ทำอะไรก็สำเร็จสมหวังดังตั้งใจนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมและฟังฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทาง ช่องซุปเปอร์แตงก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ